เอาเร็ว มา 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 มานี่ ให้เข้าไปข้างในก็บ่เข้า มาพี่แล้ว มา เดี๋ยวมา มา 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 นี่ อ่ะ อ่ะ เอานี่ อ่ะ เอานี่ เอา นี่แหม เห็นบ่เนี่ย นางมาหาอะไรกินไม่รู้ เอาเนี่ย เอา อ่ะ พอ ฝึกแค่นี้แหละ ให้ลองกินดู นางกินไหม โอ้ แซ่บ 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 กินข้าวแซ่บ ออกมาหยังหมาหลายที่หยังเด้ นางกินอาหารเม็ดนั่นนี่ กินของแมวพร้อม ให้หน่อยเดียวพอ ไว้ให้แมว
รู้ว่าขุดดินเล่น
ฮะ เอา
มันแช่มเนี่ยหาแมวนี่เนาะ
กินของแมวพร้อมปะเนี่ย โอ้ย กินดีๆ กินดีๆ
แล้วติดคอค่อยๆ กิน ใหญ่
แซ่บ แซ่บ กินข้าวแซ่บ เพิ่นน่ะ ออกมาจากในบ้าน เดี๋ยว มื้อวันหยุด วันพฤหัสก่อนสิล้อมฮั้วใหม่เลย ตัดต้นไม้ที่มันเอียงๆ ออกแล้วให้มันแตกใหม่ แล้วก็ล้อมรั้วใหม่ให้งามๆ เลย จะได้ไม่ออกมาข้างนอก อยู่ให้ฮอดวันพฤหัสเด้อ ออกมาข้างนอกจั่งซี้ หมาแฮงหลายอยู่นี่
บอกกินกูไม่ได้หรอก กูตัวใหญ่ บอกสิ
โอ้ หมาหลายตัวน่ะ เขาสิขบหัวเอาเด้
อร่อย อร่อย อร่อย
กินดีๆ กินดีๆ
แมว
ข้าวแซ่บบ่เนี่ย
หางดูหางแล้วก่อน
หางหวานพัดลม โอ้ย หมูเขาให้ฮ้องอุดๆ เด้อ อย่าฮ้องห้องๆ เด้อ
ร้องเหมียวแหละ กินข้าวแมว
กินข้าวแมวกับเป็นแมวตัวบัดเนี่ย พอแล้ว พอแล้ว อย่าให้หลาย เดี๋ยวต้มข้าวอยู่ เดี๋ยวจะไม่กินข้าว เคยกินอาหารเม็ดก็จะกินอาหารเม็ดได้บัดเนี่ย อันนั้นเอาไว้ให้แมว
อันของแมวนะ อันนี้พอแล้วนะ โอ้ ตกใจ ตกใจ แมวมา
แมวมา แมวได้กินอาหาร
อ่ะ กินไป โอ้ย เละ
ไป ไป เอาเข้าไปข้างใน
พอ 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 เดี๋ยวแมวไม่มีข้าว
เดี๋ยวแมวไม่มีข้าวกิน กินดีๆ กินดีๆ <coughs> เนี่ย ไปให้นางกินข้าวก่อน เดี๋ยวจะให้นางเข้าคอก เดี๋ยววันพฤหัสนี้จะล้อมรั้วใหม่ ซื้อผ้าเขียวมาล้อม แล้วก็ตัดต้นไม้ที่มันเอียงๆ เพราะว่าหน้านี้มันหน้าฝนมันก็จะงอกใหม่นั่นเอง เดี๋ยวเราก็จะได้มีรั้วสวยๆ นี่เพราะว่ามันทรุดโทรม เราจะล้อมรั้วใหม่ เอาผ้าเขียวนั่นแหละ ตาข่ายเขียวล้อมเอา สักม้วนหนึ่ง
ให้มันกินอะไร
กินกล้วยเตี๋ย
กินกล้วย มันออกมาหากล้วยกิน
อ๋อ ลองดูที่กินไหมกล้วยน่ะ ได้กินหัวอาหารแล้วกินไหม ไม่สนหรอก
กินนี่ก่อนเร็ว
ๆ ถ้าจะให้กล้วยต้องให้ก่อนเพื่อนเลย
มันหมดแล้วเนี่ย
ของแมวเบิดละบาดเนี่ย
แมวไม่มีข้าว
แมวบ่ได้กินอีกแล้ว
เอ้า
เออ
หมดแล้ว เอ้า อันนี้กล้วย นี่
กินไหม
กล้วย
ไม่กิน
กินกล้วย กินเนี่ยมันก็ต้องกิน เร็วๆ มึงอย่ามาดื้อนะ
ไม่เอา ไม่เอา ชอบ ไม่ชอบ ไม่ชอบ ไม่ชอบ
กล้วย กล้วย กล้วย
ไม่เอา ไม่เอา บอกแล้ว ถ้าให้กล้วยต้องให้ตั้งแต่ทีแรกเลย ไปละ หนีละ ยึดตับละบาดเนี่ย เอา
มากินกล้วยก่อน
ไปเลย ไปเลย
เข้าบ้านเลย
บ้านเจ้าของอยู่ไส ไปแม่
เข้าบ้านเลย
ไปแม่ ไปแม่ ไปแม่
อ่ะ กินกล้วยก่อน กินกล้วยก่อน
เอาไปละบาดนี้ โอ้ ดี รู้จักหนีละบาดนี้ เอา โอเค โอเค ไปละ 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 บ๊ายบาย
อะไรนะ ไม่ต้องแวะเลยนะ